สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับนะ เนื้อตะกั่วนะครับ พิมพ์ประภามณฑลนะพี่ๆนะครับดู นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็ดูเนื้อตะกั่วธรรมชาติเนื้อตะกั่วเก่าเห็นไหมครับ นี่นะครับ จะมันเลยไหมครับเพราะเนื้อตะกั่วเก่าอย่างที่เรารู้กันนะครับเนื้อตะกั่วเก่าเขาจะผสมปลอดนะครับ ปลอดที่เนี่ยจะมีความมันนะพี่เนี่ยจับเนี่ยนะครับเนื้อปลอด ผสมปลอดเก่าจับจะมันนะครับเหมือนพระหลวงพ่อเนียมนะครับจับจะมันนะครับแล้วก็เนื้อตะกั่วจะมีน้ำหนักนะครับจะมันแล้วก็จะเย็นนะมันแปลกๆดีนะครับเนาะนะครับ จับ จะเย็นๆนะครับผสมปลอดเก่านะครับก็นะครับสมัยก่อนที่หลวงพ่อเนียมที่องค์แรกนะครับที่ผมได้มีโอกาสจับนะครับ นะครับ ที่ใช้ติดตัวอยู่ทุกวันนี้นะครับเนาะที่ผมมีโอกาสจับหลวงพ่อเนียมนะครับผมดูพระไม่เป็นนะตอนนั้นนะครับ แต่นะครับจับนะครับพระองค์นิดเดียวนะครับเป็นพิมพ์เสียม เป็นพิมพ์เสียมโล้นนะครับเป็นพิมพ์เสียนโล้นนะครับนะที่ผมได้นะครับเนาะที่ผมได้จับนะครับก็คือนะครับ เขาแปลกตรงที่เป็นองค์หลวงพ่อเนียมนะครับนะครับเขาหนักนะพี่นะครับองค์นิดเดียวนะครับเสียนล้นหนักแต่แล้วก็จับนะครับ จะเย็นมือนะครับจะเย็นมือนะครับผมเย็นมือก็คือเนี่ยนะครับนี่นะครับ ปลอดเก่าเขาจะเป็นเย็นเย็นมือนะครับแล้วก็จะลื่นๆอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็ตะกั่วนมนะครับ เขาจะออกวันนะนิ่มๆนะพี่นะไม่แข็งแบบกระโดกกระเดกนะครับเห็นไหมครับ นะครับเขาก็เลยมีเห็นไหมครับเขาสึกไปหมดนะครับเพราะตะกั่วนมเขานิ่มนะครับนี่เป็นตะกั่วเก่าในยุคนั้นที่มีอยู่ในยุคนั้นนะครับแล้วก็เห็นไหมครับธรรมชาติไขต่างๆนะครับไขขาวไขเหลืองนะครับผมนะครับก็เป็นความเก่าของตะกั่วอยู่แล้วนะฮะที่อยากจะให้ดูก็คือเห็นไหมครับ ตะกั่วผสมปลอดนะครับ เขาจะมันเห็นไหมครับ นะเขาจะไม่ด้านเห็นไหมครับ แล้วก็ไขต่างๆนะครับ องค์นี้นะครับเนาะ เลี่ยมใช้นะพี่นะครับเนาะเห็นไหมครับเขาก็เลยสึกนะครับเห็นไหมครับเขามีความสึกนะครับแล้วก็ เนี่ยนะครับเปิดน้ำเปิดอะไรมันก็เลยเป็นประมาณนี้นะพี่แต่เห็นไหมครับตะกั่วผสมตะกั่วผสมปลอดเก่าเนี่ยแล้วก็ตะกั่วนมวันนะตะกั่วนมจะนิ่มนะพี่นะ จับนิ่มๆเย็นเลยนะครับผมนะนี่นะครับ ก็คือนะครับเขาเป็นตะกั่วเก่านั่นเองนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ มีจานนะครับเนาะเนี่ยมีจานนะครับ แต่ไอเนี่ยโดนในคุมก็เลยเนี่ยนะครับนะนี่เห็นไหมครับต้องส่องกระแสงมีจานนะครับแต่ เวลาลงกล้องไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะครับนะแต่ยังเนี่ยถ้าส่องกระแสงเห็นนะครับเดี๋ยวเห็นไหมครับ พี่ๆคงเห็นไหมครับนี่นะครับแต่นะครับ เนี่ย ส่องนี้แทบไม่เห็นเลยนะครับโดนอะไรคุมไปหมดแล้วเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับมีจานนะครับนะเห็นไหมครับตะกั่วเก่าไขตะกั่วนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นหานะครับผมนะก่อนจะลงกล้องกันอีกทีนะครับ นะครับคือคนเล่นพระนะครับคือหลวงปู่ศุขนะครับนะครับท่านออก พระนะครับ หลายพิมพ์นะครับเรื่อยๆแล้วก็มีต่างวัดเหมือนกันนะครับต่างวัดเยอะด้วยนะครับเนาะ นะครับก็คือนะครับหลักใหญ่ใจความก็คืออยากให้ดูเนื้อตะกั่วเก่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับพิมพ์นะเสียงโตๆอันนี้พิมพ์คล้ายๆกันเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเสียงท่านจะโตๆนะครับเห็นไหมครับเสียงท่านจะโตๆนะครับเห็นไหมครับแขนเขิน นะครับองค์นี้คล้ายกันเลยนะครับดูวงแขนนะพี่เห็นไหมครับ นะครับนะ นี่นะครับเนาะ นะครับเนี่ยผายพิมพ์นี้นะครับเนาะ ประภามณฑลนะครับเนาะนี่นะครับ แขนแล้วก็เสียนโตๆนะครับนี่นะครับ ก็คือนะครับที่อยากให้ดูก็คือนะครับเป็นพิมพ์นะครับแล้วก็นะครับอยากให้ดู วรรณะของตะกั่วเก่านะครับถึงยุคนะครับผมนะนี่ เห็นไหมครับตะกั่วขาวจะออกไขขาวๆอย่างนี้นะครับผมนะขาวๆ เหลืองๆนะครับไข่ขาวไข่เหลืองนะครับเนาะนะครับ ก็หลวงปู่ศุขท่านเป็นยุคเดียวกับหลวงพ่อเนียมนะครับเห็นไหมครับ ไข่ขาวไข่เหลืองนะครับเนาะนะครับ ก็จะมีความเก่าเป็นเนี่ยคล้ายๆกันนั่นแหละเนื้อตะกั่วนี่นะครับมัน คือวัตถุดิบต่างๆนะครับไม่มีนะมันก็มีความเก่าเหมือนกันนะครับโลหะนะครับ โลหะผสมนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีสนิมขุม สนิมน้ำหมากถูกไหมครับ นะครับตะกั่วมันก็มีเนี่ยนะครับขาวๆเหลืองๆนะครับเป็นไขขาวๆเหลืองๆพอ นานไปก็จะเป็นพวกพระแก้บนนะครับเป็นแดงๆถูกไหมครับ นะครับรักเก่านะครับเชือกเก่านะครับ มันจะมีแบบ มันจะมีธรรมชาติของเขาอะพี่นะครับเนาะนะครับแต่ที่ทุกวันนี้นะครับเนาะมานะครับ ไปนั่งดูกันนะครับกลับไม่มองวัตถุดิบที่เอามาสร้างพระวัตถุดิบในยุคนั้นที่เอามาสร้างพระนะครับเนาะ คุณกลับไปมองกันที่นะครับนะโอ้ยมีเส้นตรงนี้เว้ยเส้นที่3มันต้องเลี้ยวเข้าหาตรงนี้นะเว้ยนะครับ แล้วพระหล่อโบราณครับไม่มีนะพระทำมือครับ พระหล่อโบราณพระทำมือครับ นะครับแล้วคุณไปไล่ดูตรงเนี้ยผมว่าคุณว่ามันถูกไหมอะครับ พระหล่อโบราณต้องคมชัดลึกแล้วมันชัดลึกไหมอะพี่ นะครับ ชัดลึกอ้าวคมชัดลึก แล้วพระโบราณการเลี่ยมเขายังไม่ดีอะพี่นะแล้วถ้ามันสึกหมดคุณดูอะไรอะครับก็เก๊เลยครับไอ้จุดที่คุณดูมันหายไปหมดแล้วอะ ถูกไหมครับ แล้วมันย้อนแย้งที่ว่านะครับเนาะเหมือนพระสมเด็จนะครับพิมพ์นั้นพิมพ์นี้พิมพ์นั้นพิมพ์นี้นะครับทำไมอะนะครับ ก้อนคอลอแคแลหักมานะครับพระสมเด็จคอลอแคแลหักมาซีกหนึ่งยังมาทำคอนเทนต์ซีกนี้นะครับต้องมี 50,000 นะครับซีกนี้ต้องมี 200,000 นะครับคุณดูอะไรอะครับ ว่าไอ้ติ่งที่คุณให้ดูมันไม่มีแล้วคุณดูอะไรทำไมคุณไม่บอกคนล่ะครับว่า คุณดูยังไงคุณถึงรู้ว่าแท้ถูกไหมครับ นะอันนี้ผมอยากจะฝากไว้นะครับนะนี่นะว่าหลักใหญ่ใจความนะครับ วัตถุดิบการสร้างพระมันก็ไม่ได้มีอะไรมาสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีหลายอย่างใช่ไหมครับพระกุก็ชินถูกไหมครับเนื้อดินอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี ยุคเกจิก็มีดินนะครับ ดินผงคุกลัก นะครับตะกั่วถูกไหมครับโลหะผสมลักเชือก ถูกไหมครับเขี้ยวนะครับ มันก็เป็นอะไรแค่นั้นเองนะเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับ นะครับถ้าคุณมาสอนว่าเอ้ยมันต้อง คมชัดลึกเว้ยมันต้องมีติ่งมันต้องมีอันนั้นอันนี้นะครับ ถ้ามันเป็นพระปั๊มนะครับผมจะไม่เถียงเลยนะครับนี่ครับผมไม่ดื้อนี่นะผมไม่รั้นนะครับแต่ หลักใหญ่ใจความต้องดูนะครับต้องดู วิธีการสร้างถูกไหมครับนะอ่ะ เห็นไหมครับอ่ะเห็นไหมครับถ้าคุณจะดูขีดเส้นที่3ที่4ที่ขีด ไม่มีขีดก็เก๊ดิพี่นะแทบไม่ติดเลยไหมครับ เก๊ทั้งวันดิถูกไหมครับ เนี่ยแทบไม่ติดเลยถูกไหมครับ ก็อย่างที่บอกนะพระตามมือมีนะพระตามมือไม่พอนะครับ แล้ว การสร้างนะครับนะการสร้างเขาไม่ได้เป็นเหมือนทุกวันนี้นะครับไปเลยอะ30,000 เหรียญ 40,000 เหรียญนะครับ เขามีวัสดุอุปกรณ์เขาก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ ถูกไหมครับเพราะสมัยก่อนเขาไม่ได้มีตู้อะไรขายพระนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหามาหาก็ อาจารย์ก็สร้างให้อาจารย์สร้างให้ถูกไหมครับ นะครับแล้วคุณจะรู้ได้ไงอ่ะพี่นะครับ ปีนี้มีขีดปีนู้นไม่มีขีดปีนั้นขีดจาง มันมีใครรู้อะครับนะมานั่งขีดชี้ชี้ขีดขีดนะครับคุณมีบล็อกสร้างพระเอามาเทียบไหมครับว่าท่านสร้างมีขีดนะครับคุณมีหรือเปล่าล่ะครับ ถูกไหมครับนะครับ ก็คือนะครับเราอยากจะเล่นอะไรก็เล่นไปนะไม่ถึงนะครับคนที่แบบ พยายามชี้นะครับก็คืออยากจะเล่นอะไรก็เล่นไปแต่คุณไม่น่าไปทำแบบ ไม่น่าไปแบบพี่ไม่มีมันเก๊นะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็คือไม่น่าทำนะครับถ้าคุณจะรับซื้อผมไม่ว่าถ้าคุณจะแข็งว่าเฮ้ยผมรับซื้ออย่างนี้ก็นะครับผมรับซื้อมีขีดอย่างนี้นะครับมีมาขายผมมันก็จบนี่นะไม่ใช่ผมรับซื้ออย่างเงี้ยถ้าไม่มีขีดแม่งเก๊เลยเก๊นะครับนะแล้วดูความเก่ามันต่างกันไหมนะเห็นไหมครับ มันก็พายุคเดียวกันนะครับแล้วก็วิธีการสร้างประวัติการสร้างมันก็ยังปลำปลาคลุมเครืออยู่เลยถูกไหมครับ แล้วเราเล่นไม่ถึงยุค ถ้าเราเล่นเนื้อโลหะถึงยุคมันก็มีสิทธิ์ผมพูดถูกไหมครับนะครับอันนี้ก็คือหลักวิทยาศาสตร์นะครับเพราะนะครับ พระเก๊นะนี่นะครับเอาง่ายๆนะครับพระเก๊มันมีปีไหนมี พระเก๊นะครับพระมันก็ต้องมีราคาเล่นหาผมพูดถูกไหมครับมันถึงมีพระเก๊ถูกไหมครับนะครับ ทองนะครับทองมีราคาเล่นหา ถูกไหมครับทองมีราคาเล่นหานะครับ มันก็ถึงมีทองเก๊มีทองปลอมนะครับนะครับ เอาง่ายๆขี้หมามันมีขี้หมาปลอมไหมล่ะ ที่มาซื้อขายกันถูกไหมครับ มันไม่มีนะครับเนาะสิ่งที่ไม่มีราคาเล่นหามันก็ไม่มีเก๊นะครับเนาะขี้หมาปลอมมันทำกันเอาไว้หลอกเด็กหมายถึงว่าหลอกให้คนกลัวนะครับแต่มันไม่ได้มีราคาแบบหมายถึงว่าซื้อขายนะพี่นะ ถูกไหมครับ ก็คือเอาไว้หลอกคนหลอกผู้หญิงหลอกเด็กอะไรอย่างนี้นะครับเนาะมันก็มีแต่อย่างนั้นแต่ผมหมายถึงว่าของที่มันมีราคาเล่นหานะครับเนาะนะครับ เอาง่ายๆเหมือนเอาง่ายๆที่คนสะสมแล้วกันนะครับเอาสแตมป์แล้วกันนะครับสแตมป์คนที่เก็บ เพราะมี story มีเรื่องราวเขาคือเขาก็เก็บถูกไหมครับแล้วมันมีสแตมป์ปลอมมันไม่ค่อยมีนะครับเนาะสแตมป์ปลอมมันไม่มีเพราะมันเป็นคุณค่าทางจิตใจเฉพาะคนนะนี่นะครับ มันก็แค่นั้นเองนะวันนี้นะครับมาวันนี้นะมาลงกล้องกันนะครับ นะครับ ก็นะพอดีนะก็ คลิปนี้ถ่ายไว้พอดีผมมีธุระนะครับก็เลยถ่ายทิ้งไว้นะครับเนี่ย 8:30 นะพี่นะพอดีไปส่งเด็กมานะครับแล้วก็ ถ่ายทิ้งไว้ก่อนนะครับพอดีผมจะรีบไปอาบน้ำแล้วก็จะไปทำบัตรประชาชนใหม่นะครับพอดีบัตรประชาชนเลขมันหายนะครับเนาะ แล้วเวลาไปส่งไปรษณีย์เลขมันเขาบ่นมานานแล้วนะครับก็ ว่างๆวันนี้ก็เลยจะไปทำนะครับก็พอดีก็เมื่อวานไปนะครับผมเพิ่งรู้นะครับว่าบัตรประชาชนต้องจองออนไลน์นะครับนะยังต้องจองออนไลน์อยู่นะครับ ก็นึกว่ามีแต่ช่วงโควิดนะครับเนาะนะครับเขาบอกไปเมื่อวานประมาณบ่าย 2นะครับเขาบอกต้องจองออนไลน์นะ ถ้าไม่ได้คือถ้าไม่อยากจองออนไลน์ก็มาแต่เช้าครับว่าอาจจะมีคิวว่างนะครับก็ วันนี้ก็เลยว่าจะไปนะครับ นะครับ ทำไปซะว่าตอนว่างๆนะครับตอนที่ยังไม่มีงานบัญชีเข้ามานะก็ ว่างๆนะครับมานี่นะมาลงกล้องกันนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างไปนั่งรอก็ค่อยไปอัพคลิปกันที่นั่นนะครับ นะครับเราค่อยว่ากันนะครับว่า ค่อยดูกันนะครับเพราะผมไม่ชอบนั่งเฉยๆนะครับเนาะ มันเสียเวลานะครับก็ตั้งทำนู่นทำนี่ไปด้วยมันเพลินๆดีนะครับผมนะมานี่นะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อตะกั่วนะครับพิมพ์พามณฑลนะครับ นะครับก็ดูนะนี่นะ นี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วเก่าเห็นไหมครับเนี่ย เนื้อตะกั่วเขาจะเป็นวันณะผสมปลอดเห็นไหมครับตะกั่วนมนะครับจับจะนิ่มจะเย็นนะครับ ตะกั่วนมจะให้ความนิ่มนะครับแล้วก็ผสมปลอดมันจอกเย็นๆนี่นะครับเย็นๆนิ้วนะครับเนาะ นะครับแล้วดูองค์นี้นะครับ ส่องใกล้ๆอย่างนี้เหมือนเคยลงรักมาด้วยนะครับ ดูตรงละแวกนี้นะนี่นะ ยังมีติดหน่อยๆนะครับผมนะนี่ดู นะครับ นี่ดูตามผิวเห็นไหมครับยังมีนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ไข่ขาวไข่เหลืองเห็นไหมครับเป็นธรรมชาติของตะกั่วเก่านะครับเห็นไหมครับ ตามขอบที่ไม่ค่อยสัมผัสเห็นไหมครับเนี่ยไข่ขาวไข่เหลืองนะครับผมนะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ คลาสสิกดีนะครับ เนี่ยดูนะครับไข่ขาวไข่เหลืองนะครับ นะเหมือนมีรักมาจริงๆนะครับเห็นไหมครับดำๆนะครับ ยังติดอยู่บ้างนะเห็นไหมครับ นะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับนะเหมือนมีรักจริงๆนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีจานนะครับเนี่ยที่ผมบอกแทบไม่เห็นเลยเห็นไหมครับเนี่ยยังมีอยู่นะ นี่นะครับผม นี่ นะครับดูดีๆนะเหมือนมีรักจริงๆเคยลงรักมานะครับนี่ นะครับผมนะ นะครับก็โอเคนะวันนี้นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ <coughs> เช่นเคยนะครับเนาะที่แวะรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันมาตลอดนะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้า พอได้ความรู้พอได้มุมมองพอได้แง่มุมอะไรบ้างนะก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ